อับดุลรู้ทุกเรื่องจริงหรือ มันเป็นเวทมนต์หรือการแสดงมายากลกันแน่ วันนี้เรื่องนี้อย่างจ๊าบ by โอเดนยาเราไปหาคำตอบกันครับ สนับสนุนโดยโอเดนยาขนมในตำนาน อร่อย แล้วยังมีของแถม คำตอบของเรื่องนี้จริง ๆ แล้ว ความรู้รอบตัวของอับดุลเนี่ยไม่ได้เกิดจากพลังวิเศษหรือว่าตาทิพย์แต่อย่างใดนะครับ แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือ ระบบรหัสลับและทีมเวิร์กอันยอดเยี่ยมระหว่างคนถามกับคนตอบ ที่มีการฝึกซ้อมกันมาจนเข้าขา เพื่อสร้างความบันเทิงและดึงดูดให้คนดูมาซื้อสินค้าที่มีการนำมาเร่ขายในวันนั้นนั่นเองแหละครับ แต่ก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องเทคนิค เราลองย้อนกลับไปดูบรรยากาศในการโชว์อับดุลกันสักเล็กน้อยครับ โดยภาพจำของอับดุลนั้นมักจะมาคู่กับวลีฮิตอย่าง อับดุลเอ้ย ถามอะไรตอบได้ ซึ่งก็เป็นเทคนิคเรียกร้องความสนใจในงานวัด ตลาดสดหรือลานแสดงต่างๆ เพื่อขายยาสมุนไพรและของแปลกๆมากมาย โดยตัวอับดุลนั้นจะถูกปิดตา ถูกคลุมผ้าหรือนั่งอยู่ในกล่องมิดชิด แต่กลับทายสิ่งของที่อยู่ในมือคนดู หรือว่าพูดถึงสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ราวกับตาเห็น และเหตุผลที่อับดุลสามารถตอบคำถามต่างๆ ได้แม่นราวกับมีตาทิพย์นั้นเนี่ยมันมีความลับซ่อนอยู่แล้วครับ และความลับข้อแรกที่ทำให้อับดุลรู้ทุกเรื่องนั้นอยู่ในคำถามของนายโรงหรือว่าคนถามนั่นเองแหละครับ เพราะคำถามที่ถูกโยนไปให้อับดุลนั้นไม่ได้ถามอะไรไปเรื่อยเปื่อย แต่ในทุกคำพูดมันคือรหัสลับที่ส่งตรงถึงตัวอับดุล อย่างเช่น การขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่านี่อาจหมายถึงของใช้ทั่วไปคำว่าเอ้า อาจหมายถึงเงินหรือของมีค่า หรือแม้แต่การลงท้ายประโยคสั้นยาวไม่เท่ากันเนี่ยก็อาจจะเป็นการบอกใบ้ตัวเลข หรือสีของเสื้อผ้าคนดู ว่าง่ายๆก็คือคำพูดที่เป็นตัวเปิดประโยคคำถาม เป็นการระบุถึงหมวดหมู่ เพื่อให้ผู้แสดงเป็นอับดุลนั้นเข้าใจได้ว่าจะต้องตอบคำถามในหมวดหมู่ไหน รวมถึงคำถามนั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีโค้ดลับของคำตอบอยู่แล้วนั่นเองแหละครับ และความลับข้อต่อมาก็คือ ช่องว่างที่สามารถมองเห็นได้ เพราะถึงแม้เราจะเห็นว่าอับดุลนั้นเนี่ยถูกผ้าคลุมหน้าหรือถูกปิดตาอยู่ แต่เทคนิคหนึ่งที่ทำให้โชว์ดูน่าตื่นเต้นได้ก็เพราะว่าผ้าเหล่านี้มักจะถูกเตรียมมาเป็นพิเศษ อย่างเช่น เนื้อผ้าโปร่งที่คนข้างในเนี่ยสามารถมองเห็นแสงและเงาได้ หรือเทคนิคการปิดตาแบบเว้นช่องจมูกทำให้อับดุลสามารถมองลอดลงมาเห็นรองเท้าหรือว่าสิ่งของที่ในโรงเนี่ยถืออยู่ในระดับเอวได้ โดยที่คนดูอาจไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำแหละครับ และความลับข้อสุดท้ายที่ทำให้อับดุลนั้นสามารถตอบคำถามแบบเฉพาะเจาะจงถึงคนดูบางคนได้ก็คือ เรื่องของจิตวิทยานั่นเองแหละครับ โดยคำตอบของอับดุลส่วนใหญ่นั้นก็มักจะเป็นเรื่องกว้างๆที่คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจกันได้ อาจจะมีประสบการณ์ร่วมกันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น ช่วงนี้มีเรื่องกลุ้มใจเรื่องเงินใช่ไหม หรือกำลังมองหาของที่หายไปหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ใครๆเนี่ยมักจะเจอกับตัวทำให้คนดูรู้สึกว่าอับดุลนั้นแม่นยำซะเหลือเกิน แถมให้อีกข้อก็คือเรื่องของทีมงานหน้าม้าแหละครับ ที่บางครั้งก็อาจจะมีทีมงานเข้ามาแฝงตัวปะปนกับผู้ชมในรอบการแสดงนั้นๆ แล้วยิ่ง reaction ของผู้ชมที่ได้เห็นเพื่อนร่วมชมอยู่นั้นตกตะลึงกับคำตอบของอับดุลเนี่ยก็ยิ่งทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่เชื่อหมดใจไปได้ว่าอับดุลเนี่ยแม่นจริงๆล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการแสดงเพื่อความบันเทิงที่ต้องอาศัยไหวพริบและการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้า เพื่อตรึงคนดูให้อยู่หมัดก่อนจะเข้าสู่ช่วงการขายของนั่นเองล่ะครับ สรุปแล้วอับดุลนั้นอาจไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างรู้ทุกอย่างเพราะมีเวทมนต์หรือมีตาทิพย์แต่คือสุดยอดนักแสดงที่ใช้ทักษะการสื่อสารและความจำที่เป็นเลิศและถึงแม้ในปัจจุบันการแสดงแบบนี้จะหาดูได้ยากแล้วแต่ตำนานของอับดุลก็ยังคงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงภูมิปัญญาความบันเทิงแบบไทยๆที่ใช้แค่การทำงานเป็นทีมและความรู้ใจแค่นี้ก็สามารถสะกดคนดูให้ตกตะลึงได้ทั้งลานแล้วมันก็ทำให้เรื่องนี้อย่างจ๊าบเลยครับ